สวัสดีค่ะทุกคนก็มาเจอกับกุ๊กกี้ในช่องคุกกี้ไวฟี่เข้ามานะคะ ก็ ห่างหายไปนานแบบประมาณอาทิตย์2อาทิตย์เลยทีเดียวนะคะที่แบบว่าไม่ได้มาลงคลิปนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้ภารกิจที่แบบในชีวิตประจำวันอะคือมีอะไรที่แบบต้องทำเยอะแยะมากมายเพราะว่าต้องวิ่งไปทำเอกสารนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตทีนะคะว่าตอนนี้ในชีวิตเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ โดยเฉพาะเรื่องแบบหน้าที่การงานอะไรของกี้อะเนาะก็เดี๋ยวต่อไปก็จะมีคอนเทนต์อะไรที่มันแบบน่าสนใจกว่านี้มากยิ่งขึ้นกว่าการเป็นแบบ beauty blogger หรือว่าทำงานบ้านหรือว่า unbox อะไรประมาณนี้นะคะ เข้าเรื่องกันเลยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนกี้ก็จะมารีวิว ทาดา วินี่นะคะ Urbandecay Nakedcyber นั่นเองนะคะ ทุกคนจะบอกว่า packaging สวยมาก คือถามว่าแบบซื้อมาทำไมที่บ้านก็แบบมีอายแชโดว์อะไรแบบ Naked เยอะมากทุกคนเดี๋ยวจะโชว์ให้ดู
มีอยู่แล้ว Reloaded ก็มี Naked 3 ก็มี Naked Cherry ก็ยังมีนะคะทุกคน ซึ่งยังใช้ไม่หมดจะบอกว่าเปิดดูอะคือ ก็ยังแบบเป็น palette อยู่นะคะนี่
ตัวนี้นะคะ Nakedcyber เนี่ยคือรอมานานมากกว่าจะเข้าไทยทุกคนคือกี้ไปเห็นมาตั้งแต่แบบช่วงที่เขาเปิดตัวใหม่ๆที่ต่างประเทศอะแล้วแบบเฮ้ยคือเห็นปุ๊บอะทุกคนเห็นแพคเกจจิ้งปะมันมีความแบบสดใสน่ารักคือใครๆเห็นอะต้องอยากได้อยากได้เพราะอะไรซื้อมาทำไม ก็แพคเกจจิ้งมันสวยเนี่ยแพคเกจจิ้งมันสวยเอาจริงๆนะที่กี้ซื้อมาเพราะแพคเกจจิ้งโดยเฉพาะนะคะไม่มีความแบบ จำเป็นอะไรอื่นเลยที่จะต้องซื้อนะคะอ่ะอันนี้จะเป็นกล่องของเขานะคะซึ่ง
กี้ไปได้มาที่ Sephora นะคะ วันนั้นเดินอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะ แล้วก็ผ่านหน้า Sephora พอดีวันนั้นวันที่ 14 ตุลาคมไปทำเอกสารที่กรมตำรวจแล้วก็เดินผ่านที่เซ็นทรัลเวิลด์เพราะว่าจอดรถที่เซ็นทรัลเวิลด์นะ แล้วก็เดินเข้าไปถามว่าแบบเนี่ยมีแบบ Nakedcyber มาหรือยังคะ เขาบอกว่า
เนี่ยค่ะมาวันนี้วันแรกเลยนะคะดิฉันก็ไม่ต้องคิดอะไรเลยค่ะก็หยิบเงินแล้วก็ตรงดิ่งไปเลย direct ไปที่เคาน์เตอร์แคชเชียร์เลยนะคะไม่ต้องแบบนู่นนี่อะไรมากอ่ะคือคนอะอยากได้อยู่แล้วพอดูมาหลายเดือนแล้วนึกออกปะคือเป็นคนที่ซื้ออะไรง่ายแล้วก็ซื้ออะไรเร็วคือถ้าเกิดสมมติตัดสินใจว่าจะซื้อก็จะซื้อเลยไม่ต้องต่อนย้อนว่าแบบเฮ้ยฉันจะอย่างนู้นดีไหมฉันจะอย่างนี้ดีไหมก็คือเป็นการแบบซื้อที่ง่ายมากพนักงานขายก็น่าจะรักฉันมากเพราะว่าฉันไม่ต้องแบบเรื่องมากอะไรเนาะก็จ่ายเงินไปนะคะรวมทั้งสิ้นราคาก็ไม่น่ารักหรอกนะ 2,500 บาทนะคะทุกคนสำหรับกล่องนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเปิดข้างในกันเลยนะว่า มันเป็นยังไง ชาดา ว้าว ทุกคนจะบอกว่า packaging อันนี้ก็ข้างในเนี่ยสีก็แบบสวยงามมากๆ จริงๆ มีความแบบ ตรงชื่อเขาเลยอะมันมีความไซเบอร์ มีความแบบ high technology อะไรอย่างเงี้ย คือเรื่องเหตุผลหรือว่าแบบธีม behind ของเขาคือกี้ก็ไม่รู้หรอกนะว่าอะไร เพราะว่ากี้ซื้อมาเพราะ packaging ล้วนๆเลยนะคะ มาดูข้างในกันนะคะ จะบอกว่าแอบใช้ไปแล้วแบบนิดๆหน่อยๆเนาะ สำหรับใครที่กำลังตัดสินใจซื้ออยู่ก็ถ้าเข้ามาดูคลิปนี้กี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ก่อนที่จะสวอชสีให้ดูทุกสีเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ Cookie Wifey คอมมานด้วยนะคะ ได้ปะ เฮ้ยมันแบบหน้ามันชัดขึ้นมาเนี่ยงง เอาล่ะทุกคนเดี๋ยว Nakedcyber กี้จะพอแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวกี้จะไป complete look ให้มันดูมีความแบบเข้ากับ packaging ตัวนี้นะคะ เพราะเท่าที่กี้แต่งมากี้ยังรู้สึกว่ากี้ยังโบโบกี้ยังแบบแปลกๆอยู่ด้วยความที่กี้อ่ะก็ไม่ได้แบบ expert ด้านแบบ makeup อะไรขนาดนั้นนะก็ใช้แบบบ้านๆเท่าที่แบบผู้หญิงคนนึงจะใช้ได้นะทุกคนก็มีปัญญาแต่งประมาณ แค่นี้นะคะ เดี๋ยวกี้ขอไป complete look ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกี้จะมาอธิบายว่ากี้ทำอะไรเพิ่มเติมเนาะทุกคน แป๊บนึงค่ะ ได้ปะวะ ชาดา นี่ก็คือ finish look ของกี้นั่นเองนะคะ ทุกคนจะบอกว่าจัดเต็มมากนะคะ ลงทุนมากลงทุนกว่าตะกี้อีกเนาะตะกี้ดูแบบเฮ้ยมันส่งมาเป็นลุคนี้ยังไงอะไรยังไงนะคะ นี่มีความแบบว่าไปติดขนตาปลอมมาเนาะกี้เป็นคนที่แบบติดขนตาปลอมตลอด คือถ้าเกิดสมมติว่าถ่ายรูปแล้วไม่ติดเนี่ย ก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเหมือนแบบไม่ได้ใส่กางเกงในอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีแบบว่าใช้มาสคาร่าทาขอบตาข้างล่างนิดนึงเนาะแล้วก็แบบมีเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมเล็กน้อยอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ที่สำคัญนะคะสีลิปสติกนะคะกี้ใช้ตัวนี้เลยนะคะทุกคน MAC นะคะ เป็นสีนี่ตัวนี้คือแบบแทบจะไม่ได้ใช้เลยอะดูดีแบบซื้อมาประมาณ2ปี3ปีแล้วอะคือแบบแท่งเหลือแบบเยอะขนาดเนี้ยเพราะว่าไม่ได้ใช้เลยนะคะ ไม่มีอีเวนต์อะไรที่จะต้องใช้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสี Pick Me นะคะ A85 สำหรับใครที่อยากจะไปซื้อตามนะคะ ก็ไปซื้อกันได้นะคะที่เคาน์เตอร์ MAC หรือว่าตามออนไลน์มั้งกี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเขายังมีอยู่หรือเปล่านะ อันนี้คือซื้อไว้นานมากแล้วคือกี้แต่ก่อนอะเป็นคนที่แบบชอบทาปากสีม่วงไปบินเว้ยทุกคน What? จะขึ้นรูปตรงนี้ให้ดูนะคะ แล้วคือกัปตันอาจจะแบบมันเป็นอะไรของมึงวะ แต่เขาอาจจะแบบไม่พูดไงเขาคิดอยู่ในใจอะทาเข้าไปอีกนิดนึงนะ เป็นไงคะทุกคนลุคนี้นะคะ ก็คิดว่าน่าจะแบบทำให้ทุกคนสะพรึงกลัวกันนะคะ ส่วนวิกผมนะคะ ก็แน่นอนนะคะ ซื้อมาจากใน SHEIN นะคะ เพราะว่าราคาถูกมากเพื่อนๆ เอาเป็นว่าสรุปเลยละกันนะคะ Naked Cyber ตัวนี้นะคะ กี้ก็ให้คะแนนประมาณ 8 เต็ม 10 ละกัน ไม่รู้จะให้อะไรแล้ว เพราะว่าซื้อมาพอ packaging นะคะ 8 คะแนนนี้คือให้พอ packaging ละกันนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะไปซื้อตามนะคะ แล้วมาดูคลิปกี้ก็ถือว่าเป็นการประกอบการตัดสินใจแล้วกันเนาะคือ
ใครมีเงินก็ซื้อไม่มีเงินก็ไม่ต้องซื้อก็ดูอย่างเดียวก็ได้หรือว่าถ้าเรายังมีอายแชโดว์ที่บ้านเหลือเยอะจริงๆก็ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อก็ได้เนาะ
ก็เอาเป็นว่าใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ช่อง Cookie Wifey Command ด้วยนะคะ ส่วน EP หน้าไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นอะไรนะคะ ก็คอยติดตามกันด้วยนะคะ ติชมกันได้นะคะยังไงก็ขอแบบสุภาพสุภาพแล้วกันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใครจิกกัดมาก็จะจิกกัดกลับไปนะคะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย